20 อันดับความผิดพลาดในการก่อสร้าง EP 23
You're a cute one. Do you like squeaky toys?
อันดับ 20 ประตูขวางทางขึ้นแบบนี้เนี่ย คงขึ้นลำบากน่าดูเลยทีเดียว อันดับ 19 ตกลงนี่มันเป็นทางขึ้นของมนุษย์ล้อหรือเปล่า ทางขึ้นชันแบบนี้เนี่ยหงายหลังแน่นอน อันดับ 18 เราจับบันไดแบบนี้เนี่ย แล้วเขาจะเปิดประตูออกมายังไงเนี่ย อันดับ 17 เขาไม่น่าติดตั้งเครื่องเป่ามือซ้อนกันแบบนี้นะครับ แล้วคนใช้เนี่ยเขาจะใช้อันไหนดี อันดับ 16 และนี่ก็เป็นวิธีการก่อสร้างที่ทันสมัยที่สุดนะครับ แต่ผมคิดไม่ออกเลยว่าเขาจะเอาบันไดออกกันยังไงเนี่ย อันดับ 15 พี่ช่างเล่นเจาะพื้นเข้าไปแบบนี้เนี่ย ผมคิดว่ามันเสียหายน่าดูเลย อันดับ 14 นี่คือความผิดพลาดในการก่อสร้างนะครับ พี่ช่างเล่นติดแม่เหล็กต่ำขนาดนี้เนี่ย มันคงจะติดกับประตูครับพี่ อันดับ 13 ไอ้ทางลาดขึ้นไปทางซ้ายมือเนี่ย เขาจะขึ้นไปไหนครับนั่นน่ะ อันดับ 12 นี่ผมคิดว่านักดับเพลิงเนี่ยคงเข้าใจอะไรผิดนะครับ ไอ้นี่มันทางรถไฟนะครับผม เอาอุปกรณ์มาค้ำสายน้ำแบบนี้เนี่ย รถไฟนี่คงชนขาดเลยทีเดียว ผมเห็นอะไรที่มันเกี่ยวกับรถหรือรถไฟแบบนี้เนี่ย ผมอยากให้ทุกคนไปดูคลิปนี้จริงๆอันดับ 11 นี่เป็นวิธีการทำงานที่ชาญฉลาดที่สุดนะครับ แต่มันพลาดตรงที่บันไดมันไปติดอยู่นี่แหละครับ อันดับ 10 นี่เป็นประตูหนีไฟนะครับเนี่ย เอาเหล็กมาตีกั้นแบบนี้เนี่ย แล้วเขาจะเข้าออกกันยังไงเนี่ย อันดับ 9 การแก้ปัญหาที่ดีที่สุดคือการใช้อุปกรณ์รอบข้างมาเป็นวัสดุนะครับ ทุกคนลองดูนี่นะครับ แม่เอาขวดน้ำอัดลมมาต่อแบบนี้เนี่ย สุดยอดเลยทีเดียว อันดับ 8 เข้าเอาถังน้ำมาตั้งแบบนี้เนี่ย ผมคิดว่าหงายแน่นอน อันดับ 7อยากจะถามวิศวกรกรมโยธาจริงๆว่าเขาวางผังเมืองยังไงเนี่ย ดูตึกมันออกมาตรงถนนแบบนี้เนี่ย อันดับ 6 ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาติดท่อระบายน้ำผิดที่ หรือว่าเขาใส่ไฟผิดที่กันแน่ อันดับ 5 แทนที่พ่อหนุ่มจะไปส่องตาแมวแบบนั้นเนี่ย ดูผ่านกระจกไม่ง่ายกว่าเหรอ เห็นคนที่หลุดโลกแบบนี้เนี่ย ผมอยากให้ทุกคนไปดูคนที่หลุดโลกอีกคนนึง เป็นไงพี่ ตบสลั่นเชียว อันดับ 4 ช่างเขาคงกะระยะระหว่างส้วมกับประตูไม่ดีพอนะครับ เปิดมาติดแบบนี้เนี่ยเขาก็เลยต้องเจาะประตูไว้ อันดับ 3 นี่ก็เป็นความผิดพลาดในการก่อสร้างอีกแบบหนึ่งนะครับ ราวบันไดมันขวางประตูแบบนี้นะแล้วเขาจะเปิดกันยังไงเนี่ย อันดับ 2 ไอ้ทางขึ้นนี้ก็อินดี้เหลือเกิน เดินขึ้นไปเนี่ยมันชนหัวแตกแน่นอน อันดับ 1 ถ้าพี่จะสร้างบ้านเอียงขนาดนี้นะครับ ผมคิดว่าคงอยู่ได้ไม่ถึง 10 ปี